ทิวเกมเมอร์กับโปแต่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 
ข้ามไปข้ามไปเดี๋ยวผมไปยิงให้เดี๋ยวไปยิงให้โอ
เออ เออรู้ได้ไงว่าผมเป็นช่องยูทูบเบอร์ผมมีนามว่าทิวนะ เอ้ยเอ้ย อุ้ยมันรู้ได้ไงฮะ รู้ได้ไงว่าผมช่องเบิร์น
เอ้าคุณ ผมได้เหรอผมผมเจอผมเจอ
เนี่ยเคยดูช่อง ที ไอ ดับเบิลยู ทอยทิวเดอร์
เออผมเจอคุณมาหลายเดือนแล้ว
หลายเดือน โอ้โห มันยิงเราเพื่อนรู้ได้ไงอ่ะ อ๋อคนเมื่อกี้ เอฟ ซี ผมทำไมวะ จะต้องตอบว่าไม่ใช่ไม่ใช่ เอฟ ซี อะไร กูเขินนะเนี่ย เอฟ ซี
ไหนอะ
ไอ้ที่มันพูดคำว่า เอฟ ซี เราเขินน่ะ เพื่อนเรามีสแกนตัว เพื่อนเรามีสแกนตัว
หลังไม่ขอเก็บ
นี่ไงมันหมุนหมุนอยู่อ่ะ
เก็บเก็บไว้ให้คนอื่นดู โอ้โหสแกนก็เสร็จเดียวแล้ว แม่
ไอ้สีทับทิมแดงมัน เฮ้ยฆ่าสีทับทิมแดงเลยเพื่อน ฆ่าสีทับทิม เออ
อุ้ยอ้าวกูเข้าตัวสีเหลือง
เอ้ย
เย็ดกู
อีกตัวอีกตัว
ไอ้สีแดง จะเพิ่งละ การโจมตีเรายังไม่มา
เออ
สีทับทิมเป็น
เออสีทับทิมเด
เอาสีทับทิมไป
สีทับทิมสีทับทิมเอาเอาสีทับทิมไป เอาสีทับทิมไปสีทับทิมมันมันฆ่าสีฟ้าสองตัว เอาสีทับทิมไปสีสีเหลืองมันเป็นกลาง เออสีเหลืองมันเป็นผีปอบมันมันจะแดกศพสีสีทับทิมแดงอ่ะ เออสีสีเหลืองผีปอบนะตัวที่สองนั้นตัวแรกน่าจะเอออยู่รอด เพื่อนผมเป็นนายอำเภอเพื่อนผมยิงสีทับทิมแดงเอาสีทับทิมแดงตัวที่สองไป
เราเป็นอยู่ เราต้องช่วยหมู
หัวสีทับทิมแดง
พี่เพื่อนผมมันเป็นกับดักไงสีแดงเขาปาดกับดักแล้วมันก็ขึ้นโหวตอีกคนนึงกำลังจะปาดผมเลยแต่มันโดนกับดักก่อนเอาสีแดงคนแรกไปอย่าไปเชื่อมัน
ผมเป็นกับดัก
อ่าปาดกับดักแล้วมาโบยกันอย่างนี้โอ้โหย
ไม่ผมเป็นกับดักเอง ไม่ไม่ใช่แล้วผมเป็นกับดักเอง
เพื่อนเรา ได้
เป็นกับดักเองปาดกับดักอ่ะ
ไม่ผมเป็นกับดักเองไม่ผมเป็นกับดักเอง
เราต้อง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วผมเป็นกับดักเอง
ปาดกับดักเองมาพูดอย่างนี้อีกโอ้โห
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วผมเป็นกับดักเองอย่ามาใส่ร้ายเพื่อนถ้าถ้าไอ้สีทับทิมแดงมันโหวตเรากับเพื่อนนะเองก็ไปยิงมันเลย
แต่ร้าน
สมหน้าหัวใจของอายคนเป็ด ชนะ
ถูก
ชนะ
แล้ว
เออชนะแล้ว
ไม่รู้ เรากด
ฟัง เรา
กูบอกแล้วสีทับทิม
เราก็เลย
รู้ตั้งนานแล้วสีทับทิมแดงนั้น เอฟ ซี ทำไม ผมไม่ใช่คนดัง เออ แต่ก็แค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ด้วย ก็บอกแล้วเนี่ย สำหรับคลิปนี้วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย